สวัสดีนะครับผมอลงกรณ์นะครับก็เป็นพนักงานในส่วนของอีซูซุคิงยนต์กรุงเทพนะครับผมก็มาอยู่กับพี่
สมยศสมบูรณ์ครับเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตบริษัทวังน้อยการช่างนะครับดูแลเรื่องการประกอบรถบัสทั้งหมด ทั้ง
ครับผม
กระบวนการประกอบและทั้งควบคุมทั้งหมดเลยครับ
ครับผม
ครับ
และรถที่อยู่ข้างหลังตอนนี้
ตอนนี้รถอยู่หลังคือเป็นรถของบริษัทที่ผลิตจากวังน้อยครับเรียกสั้นๆคือว่าเป็นรถมินิบัส ความยาวที่7.50 เมตรนะครับความสูงก็ประมาณ3 เมตร 20นะครับข้างในคือสามารถบรรจุไอ้เบาะได้ประมาณ20ที่นั่ง ถ้าคิดแล้วมันจะอยู่ในหมวดของม2จ นะครับอันนี้ขอเชิญข้างในดีกว่าครับการผลิตของเรานี่ทั้งหมดเราผลิตออกจากจิ๊ก นะครับชิ้นส่วนทั้งหมดของเรานี่คือจะเท่ากันหมดนะครับเรื่องสัดส่วนเรื่องกระจกเรื่องอะไรตรงนี้นะครับแล้วเรื่องการดูแลการสายการผลิตควบคุมการบริหารหรือเราใช้ระบบ ISO 9001 ในการดูแลทั้งหมดนะครับในการควบคุมทั้งหมด นะครับภายในเราก็จัดเรียงเบาะไปตามมาตรฐานของกรมขนส่งนะครับแล้วก็เรื่องฝ้าเรื่องราวเราก็ใช้วัตถุดิบไม่ลามไฟ นะครับเช่นผ้าหุ้มน้ำเทียมนะเป็นวัตถุที่ไม่ลามไฟเช่นฝ้าเพดาน นะครับฝ้าเพดานแล้วก็เช่นผนังข้างแล้วก็ผ้ายางปูพื้นนะครับระบบไฟฟ้าของเราทั้งหมดนี่เป็นระบบ LED วงจรไฟฟ้าของเรานี่คือเราจะทำเป็นแปลน
ครับผม
ทุกจุดเราจะมีสีทั้งหมดนะครับมีโค้ดสีทั้งหมดเช่นว่าอุปกรณ์ไฟนีออนมีการเสียมีการชำรุด
ครับผม
ช่างหรือว่าคนใช้รถเนี่ยสามารถโทรถามเราได้เลยว่าตรงนี้เราเช็คที่จุดไหนรีเลย์ตัวไหนฟิวส์ตัวไหนนะครับแล้วเราก็จะมีวงจรให้ลูกค้าพร้อมเราจะมีการ present ให้ลูกค้าทั้งหมดเลยว่าระบบภายในรถของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง นะครับแล้วก็สอนวิธีการใช้ของคนขับรถ
ครับผม
ว่าที่สวิตช์หน้าปัดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเช่นมีสวิตช์ไฟภายในสวิตช์ไฟห้องเก๊ะ สวิตช์ไฟหรี่แล้วก็สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงตรงนี้ทั้งหมดเลยครับ
เรียกได้ว่าอยู่หน้าคนขับนี่ทำได้ทุกอย่าง
ครับใช่ครับอยู่ที่ร่างครับ
ผู้โดยสารมีหน้าที่นั่งอย่างเดียว
ครับคือเบาะเรานี่ก็มี USB ด้วยครับน้องอันนี้คือเป็น USB สำหรับรองรับลูกค้า
อันนี้สำคัญเลย
อันนี้สำคัญมากเลยนะครับตรงนี้ครับน้อง
สำคัญเลยเดี๋ยวนี้ขาดโทรศัพท์ไปไม่ได้แล้ว
เพราะตอนนี้เทคโนโลยีมันเจริญทุกคนผู้โดยสารนี่ขึ้นมาต้องมีมือถือแล้วทุกที่นั่งเราจะมีเข็มขัดนิรภัย
เจริญไปมาก ครับ
เบาะของเรานี่ ประกอบหรือเราได้รับใบ cer ตามกฎหมายทั้งหมด
อ่า
ผู้ที่จำหน่ายบอกให้เราผู้ที่ร่วมกับเราเนี่ย
ครับ
คือเขาจะมีการเอาเบาะเนี่ยไปทดสอบให้ผ่าน
อืม
ทางกรมอะไรตรงเนี้ย
อืม
นะครับ ส่วนรถรุ่นนี้เราดีไซน์เพิ่มอย่างหนึ่งคือเราจะมีหิ้ง นี่ หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งคือชั้นเก็บสัมภาระ เอาไว้เก็บกระเป๋าเก็บของอะไรตรงนี้นะครับ
อ๋อที่เก็บของ อ่าอ่าอ่า
เราก็มีอีกคอนเซปต์หนึ่งของเราคือจะไม่มีหิ้ง
อ่าครับ
อีกคอนเซปต์หนึ่งแล้วแต่ความต้องการของลูกค้า
อ๋อแล้วแต่เลยว่าลูกค้าต้องการเอาอันนี้หรือไม่เอาแต่ว่ารถของที่เนี่ยผมเห็นอยู่ว่าข้างล่างก็มีที่เก็บของเหมือนกัน
ฮะ ครับ ครับ ข้างล่างมีที่เก็บของกว้างฝานะครับ
อ่า
ส่วนภายในนี้เรามีกล้องให้นะครับ
อ้าวตรงไหนตรงไหนครับ
4กล้อง นี่ครับ เช่นกล้องภายในตัวหลังเนี่ย
อ๋อนี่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 
อันนี้กล้องภายในส่งสำหรับให้ผู้โดยสารนะให้คนขับ
เดี๋ยวให้พี่เขาชี้หน่อย
รถดูว่าไอ้กล้องส่งด้านหลังเนี่ยไปที่ประตูเนี่ย
ครับ
รู้ว่าผู้โดยสารทำอะไรบ้าง
โอ้โห
ทำอะไรไม่ดีบ้างส่วนอีกกล้องนึงคือเป็นกล้องข้างหน้าครับอันนี้ด้านหน้านะครับ
อ่า โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้น insert ไว้ให้นะเดี๋ยวเราจะขึ้น
คือจะ ส่งมา
insert ไว้ให้
พอกล้องหน้าเสร็จแล้วเราจะมีกล้องหลังตรงนี้
อ่า
กล้องหลังนี้สำหรับเวลาถอย
ครับ
นะเวลาถอยคือจะโชว์ที่หน้าจอ
อ่า
นะครับแล้วก็มีกล้องหน้าอีกกล้องหนึ่งนะครับ
อืม
ตรงนี้ครับ
ครบวงจรเลยรถคันนี้เยอะ
แล้วก็เราก็มีคอนเซ็ปต์อย่างหนึ่งคือบางรุ่นเนี่ยเราติดทีวีให้
ครับผม อ๋อ
เราติดเครื่องเสียงให้
อ๋อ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 
เราติดลำโพงให้ทั้งหมดเลยนะครับขึ้นอยู่ลูกค้า
อืม
สมมุติว่าลูกค้าเอารถคันนี้วิ่งสายนะครับวิ่งสายคือม2จ
ครับผม ครับ
แต่ลูกค้าเอาไปวิ่งรับทัวร์ได้
อ๋อ
หมายความว่าเราว่างจากการรับ แท็กรถตู้แล้ว
เป็น เป็นรถทัวร์เล็กๆดีๆนี่เอง
รถตัวเล็กๆแล้วฮะเราสามารถรับทัวร์ได้เช่นทัวร์จีนมา20คน มา 15คนแล้วเนี่ยมันสามารถรับได้ดีฝ่าเราไปเช่ารถใหญ่
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ค่ารถใหญ่ราคามันก็แพงขึ้น
ค่าใช้จ่ายมันก็นี่เรามาแค่ 15คนอย่างเงี้ย
ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นนะครับ 15คนก็ใช้รถรุ่นนี้ได้เลยครับ
เออสบายเลย
ครับภายในคือจะกว้างนะครับความสูงของเรานี่จะกว้างมากเลยถ้าประมาณคือประมาณ1.95 เมตรนะครับวัดจากพื้นถึงนี้
ผมสูง160 นี่ไม่ถึงแน่นอน
นะครับ ส่วนการจัดเรียงเบาะนี้เราจัดเรียงเบาะตามมาตรฐานของกรมขนส่ง
อ่า
คือระยะห่างของเบาะเนี่ยถ้าวัดจากหน้าเบาะถึงหลังเบาะเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่า75เซนแต่ของเรานี่เราปรับนี่85เซน
เดี๋ยวรบกวนพี่นั่งให้ดูหน่อย
นะครับอันนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งดูหน่อยครับ
นี่ ดูขาครับดูขา
นั่งสบายครับ ครับ
ดูการชันเข่านี่ระยะห่างนี่สบายนะครับเบาะนี่สำหรับปรับเอนได้ด้วยโอ้โห
ครับแล้วมีการปรั บเอนนะครับ ปรับเอนไม่ต่ำกว่าประมาณ120องศาครับตรงนี้ครับ
โอเค
เดี๋ยวขอ
ที่วางแก้วน้ำเราก็มีใช่ไหม
อนุญาตนะขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตปรับเอนด้านหน้านะครับ
โอเค
นี่ครับครับ
โอ้โห
คือเวลาก็ลุกสบายก็ถึงคนหน้าจะนอนแต่คนหลังนี่สามารถลุกสบายครับ
ครับผม อ่า
ตรงนี้ครับ ก็มีที่พักเท้าครับของน้องก็มีที่พักครับ
แก้วก็มีที่วางแก้วก็มี
ส่วนระบบรุ่นนี้ระบบประตูนี้ก็จะเป็นระบบของประตูไฟฟ้านะครับประตูนี้จะ safety ด้วย
อ่า
เวลาผู้โดยสารเดินครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วประตูปิดไปชนนี่ประตูก็จะเด้งกลับ
อ๋อมีเซ็นเซอร์ใช่ไหม
มีเซ็นเซอร์ครับ
อ๋อ
ส่วนภายในของเรานี่ภายในน้องอาจจะไม่เห็นสัดส่วนของเรานี่เราต่อแบบมาตรฐานเราออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ
อืม โอ้
ภายในทั้งหมดเนี่ยเช่น เราจะมีฉุนกันความร้อน
ครับผม
นะเช่นข้างบนฝ้าข้างในเนี่ยน้องจะไม่เห็นเราจะพ่นโฟมทั้งหมดเลย เป็น
อ๋อ
โฟมเก็บเสียง
ครับผม
นะครับเก็บเสียงแล้วก็เก็บความร้อนตรงนี้ป้องกันความร้อนป้องกันอะไรเข้าภายในรถ
ก็คือในห้องโดยสารเนี่ยจะเย็นอยู่ตลอด
ครับจะเย็นหมดตลอดเลยครับก็มีพ่นบนหลังคา
อ่า
พ่นผนังข้าง
อ่า
แล้วก็พ่นตรงบังโคลนล้อพื้นข้างล่างนี้ครับ
อืม
แล้วก็พ่นพื้นห้องเครื่อง
อืม
เหตุผลพ่นพื้นห้องเครื่องคือไม่ให้ความร้อนขึ้น
อ่า
ไม่ให้ความร้อนขึ้นครับ
อ่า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 
แล้วก็พ่นทางด้านท้าย
ครับผม
ครับตรงนี้คือนี่คือเป็นหัวใจหลักของเรา
อืมเปิดแอร์แป๊บเดียวก็เย็นแล้วเปิด
นะฮะ ใช่แล้วครับส่วนนี้คือด้านหน้านะครับอันนี้คือด้านหน้านิดนึง
อ่ะ
นี่มันแดดสมมติว่าผู้คนขับร้อนโอเคเราก็ดึงปลื้ม
อ่า
นะครับ ตรงนี้สำหรับ ผู้โดยสารนอนเรามีฟูกตรงนี้ให้ข้อดีเราตรงนี้มีฟูกตรงนี้ให้ครับ
อ๋อ
ตรงนี้ให้เลยครับมีฟูกให้แล้วสมมติว่านอนปุ๊บเราก็สามารถนั่งตรงนี้ได้
ครับผม อ๋อ
นะครับ ภายในเราก็ติดกล้อง นี้เราเป็นกล้องสามารถมองภายในกล้องถอยหลังกล้องอะไรทั้งหมดเลยกล้องครับครับสี่กล้องครับใช่แล้วมีวิทยุนะฮะวิทยุเปิดนะฮะแล้วก็มีเนี่ยปีแอม
นี่เห็นหมดเลยสี่กล้องเมื่อกี้ที่พี่บอกเนาะ อ่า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 
ปีไมค์แล้วปรับได้อีกทีหนึ่งและมีพวกสวิตช์ควบคุมทั้งหมดครับที่ผมเปิดตรงนี้ครับ
อ่าห้องโดยสารคือควบคุมได้ทั้งหมดเลยทั้งรถ
นะฮะเป็นสวิตช์ทั้งหมดนะครับ ครับ
โอเค
รุ่นนี้เราเพิ่มพัดลมดูดอากาศไปด้วยคือตรงนี้เหตุผลที่เราเพิ่มพัดลมดูดอากาศเพราะว่าเราจะระบายอากาศ ผู้โดยสารเยอะ
อืม
คนหายใจก็เยอะอากาศก็เสียตรงนี้สามารถเปิดได้ระบายได้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดนิดนึงมันก็จะเป่าออก
ครับผม อืม
นะฮะ
คุมจากคนขับหมดเลยนะครับ
นะ อันนี้มันจะดึงดูดอากาศออกไปหมดเลย นะครับ
อืม
ตรงนี้เหลือเวลาฉุกเฉินจริงๆตัวนี้สามารถเปิดได้นะครับ เวลาฉุกเฉินอาจจะมีเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำรถอะไรเนี่ยผู้โดยสารสามารถเอาตรงนี้ได้นะครับตรงนี้
อ๋อ
ก็สามารถออกได้เลย
อ๋อครับผม
เปิดได้นะครับ เปิดได้เปิดได้เปิดได้ทั้งนั้นเลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะดูนิดนึง นะครับ
โอเคกล้องเห็นไหมเดี๋ยว
โอเคนะครับนี่ครับ
อ๋อนี่เปิดอย่างนี้ได้เลยเนาะ
คือเปิดออก นะครับนี่คือเปิดออกครับ
อ่าครับผม
พร้อมเราก็มีค้อนทุบกระจกตรงนี้
ระบบ safety
เมื่อ ระบบ safety นะฮะสามารถ
ครับผม
ทุบและแตกเลยนะฮะตรืงนี้
อ ม
เป็นกระจก temper นะกระจก temper กระจก temper คือแตกและเป็นเม็ดข้าวโพด
ผม
เราก็แถมผ้าปูผ้าร่องทางเดินให้กับลูกค้าเวลาลูกค้าซื้อรถไปทำความสะอาดสามารถดึงตรงนี้ออกได้นะครับ
ง่ายเลย
ดึงนี้ออกไปซักได้ตรงเนี้ย
นี่จะติดยาวทั้งทางเดินเลยนะครับถ้าเห็น
ครับเราติดยาวทั้งคันเลยนะครับ
เราติดยาวทั้งทางเดินเลยเนาะ
ครับเราสามารถไปซักได้คือไม่ต้องกวาดถ้าเราไม่มีตรงนี้พื้นนี้มันก็สกปรก
โอเค อ่า
นะสกปรกหมดเลยครับ ตรงนี้นะ
เมื่อกี้ ผมได้ยินพี่พูดว่าเชสซีนี่เราใช้จาก isuzu ใช่ไหม
ใช่ฮะคัสซีรุ่นนี้ใช้กับอีซูฮะตอนนี้น้ำหนักที่เราต่อนี่คือ5
คัสซี
ตัน 6 แต่เรามีนโยบายว่าเราจะลดมากกว่านี้เหตุผลที่เราอยากลดตัวถังเยอะเพื่อที่ให้ผู้นำรถเราไปใช้เนี่ยนะสามารถประหยัดน้ำมัน
5 ตัน 6 อืม
นะจากเราทดสอบมาวิ่งอยู่ฮะอีซูรุ่นนี้ที่เราทดสอบมาครั้งแรกนะครับ
อ่ะ
ประมาณกินน้ำมันประมาณ9 กิโลลิตร
9 กิโลลิตร
การวิ่ง9 กิโลลิตรนะขึ้นอยู่กับหลายๆอย่าง
อืมครับผม
ขึ้นอยู่การประกอบตัวถัง
อืม
ว่าในการกระจายน้ำหนักยังไงอะไรยังไงนี่แล้วก็เรื่องการโยน
อืม
เรื่องการอะไรนี่ขึ้นอยู่การกระจายน้ำหนักทั้งหมดเลย
ครับผม
ถือว่าอีซูรุ่นนี้ NPR 150 เหมาะสำหรับในการต่อรถมินิบัสตรงนี้
อืม confirm แล้ว
แต่
แต่
ปัญหาคือต้องเลือกอีซูซุที่เป็น NPR 150 สำหรับมินิบัส
อันนี้เน้นเลย
เน้นเลยครับต้องเลือกมินิบัส
เน้นเลยดอกจันไว้เลยนะครับ
น้องดูสังเกตได้เลยว่ารถเราเนี่ยนะคือระดับฐานล้อหลังกับ body เนี่ยคือจะใกล้เคียงกันมากที่สุดเลยตรงนี้ครับ
อืม
ส่วนของเรานี่คือจะเน้นเรื่องเป็นแอร์ฮะเป็นแอร์หลังคานะครับเราจะไม่เน้นเรื่องแอร์
อืม นี่
duct in เหตุผลที่เราเน้นเรื่องแอร์หลังคาหนึ่ง
ครับ
เรื่องความเย็น
ครับผม
เรื่องการ service แอร์หลังคานี่ง่ายๆเพียงแต่คุณมีบันไดข้างนอก
อ่า
มีสายน้ำฉีดมีไขควงคุณสามารถเปิดฝา service ได้เลยเป่าได้เลย
อืม
ถ้าเป็นแอร์บางยี่ห้อเอาแอร์ติดไว้ในท่อแอร์เขาเรียกว่าแอร์ duct in
ครับผม
เวลาคุณรื้อทีคุณต้องรื้อช่วงนั้น
อืม
ช่วงสมมุติว่ามันอยู่ท้ายคุณก็ต้องรื้อตรงหิ้งตรงอะไรเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เพื่อที่เวลารื้อแล้วพวกอุปกรณ์ทั้งหมดน่ะพวกน็อตสกรูหรือคิ้วเนี่ยเวลาประกอบใส่แล้วมันจะไม่เข้าที่เดิม จะติดต่อรถรุ่นนี้ก็ติดต่อทางอีซูเลยแล้วอีซูก็จะประสานงานกับโรงงานอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้อีซูที่ยนต์กรุงเทพ
อ่า อ่า อ่า
ได้จับมือกับวังน้อยการช่าง
อ่า
คือมีการออกแบบคัสซีกับตัวถังร่วมกัน
อ่า
นะครับตรงนี้
ก็คือเราทำงานร่วมกันถ้าเกิดอยากได้ตัวต่อถังเชสซีอย่างนี้ทักมา
ครับ ครับ
ทักมาเลย
จริงๆอ่ะการประกอบรถบัสเนี่ยเราจะจับมือหลายค่าย
อืมอืมอืม
เช่นหนึ่งคัสซี
ครับผม
นะคัสซีเราก็จับมือกับอีซู คิงยนต์
คิงยนต์
นะครับส่วน body ก็เป็นของวังน้อย
อ๋อ
ส่วนแอร์
อ๋อ อ่า
ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งเพราะเราต้องเลือกแอร์ให้ดีที่สุดสำหรับ
อ๋อ
มินิบัสรุ่นนี้นะครับและส่วนเก้าอี้ก็คืออีกค่ายหนึ่ง
อ๋อ
เราต้องเลือกเก้าอี้ว่าที่เขามีใบ
อ๋อ
cer ผ่านการจดทะเบียนผ่านการทดสอบผ่านการอะไรทั้งหมด
เอาง่ายๆก็คือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้า
ทางกรม ให้ลูกค้า
ก็คือเราจะเอาสุดยอดของแต่ละที่น่ะมาประกอบกัน
เอามาประกอบกันนะครับตรงนี้
คาซีต้องอีซูซุ
ครับก็สี
เบาะหนังก็อีกเจ้าหนึ่งแอร์ก็อีกเจ้าหนึ่งโอเค
เจ้าหนึ่งครับ ครับ แล้วก็ body ก็วังน้อยแล้วก็มารวมกัน
อ่า รวมกันเป็นคันนี้
คันนี้แล้วก็มอบให้อีซูคิงยนต์เป็นตัวแทนจำหน่าย
โอเคก็วันนี้เราได้ความรู้จากพี่มาเยอะแล้ว
ครับ
ความรู้วันนี้แน่นมากนะครับก็ขอขอบคุณพี่
สมยศครับ
สมยศนะครับวันนี้มาเป็นตัวแทนในการแนะนำผลิตภัณฑ์แล้วก็สินค้าให้กับทางเราเนาะ
ครับ
ก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่สมยศครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ
ขอบคุณครับ